ความคืบหน้ากรณีที่สสสิระเจนจาคะสสกทมของพรรคพลังประชารัฐเขตหลักสี่นะครับที่ได้มีการท้าทายกับคุณไฮโซลูกนัทกรณีที่ไม่เชื่อว่าตาขวาของคุณลูกนัทเนี่ยบอดจากการเข้าร่วมการชุมนุมจริงนะครับทั้งทั้งที่มีใบรับรองแพทย์คุณสิระบอกว่า มีการวางเงินนะครับท้าทายกันเป็นเดิมพันนะครับคุณสิระเนี่ยวางเงินหนึ่งล้านบาทนะครับส่วนคุณไฮโซลูกนัทเนี่ยเดิมพันถึงสิบล้านบาทนะครับถ้าตาขวาบอดจริงเนี่ย คุณสิระต้องจ่ายหนึ่งล้านบาทแล้วก็ร่วมทำบุญกันให้คนยากไร้แต่ถ้าไม่บอดเนี่ย ไฮโซลูกนัทต้องให้สสสิระสิบล้านบาทเพื่อจะนำไปทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้เช่นกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีความคืบหน้านะครับคุณสิระเนี่ยได้รอทางไฮโซลูกนัทอยู่ที่บ้านทรงไทยเขตหลักสี่นะครับซึ่งในเวลาต่อมาคุณลูกนัทก็เดินทางมาครับเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ จากกรณีที่สิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐนะครับได้มีการนัดวางเงินเดิมพันหนึ่งล้านบาทต่อสิบล้านบาท ในวันที่สามสิบสิงหาคมวันนี้เนี่ยนะครับที่บ้านทรงไทยหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยร่วมกับนายธนัทธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัทนะครับ ซึ่งในเวลาซึ่งวันนี้เนี่ยนายสิระเจนจาคะได้เตรียมเงินสดหนึ่งล้านบาทนะครับใส่พานอยู่ที่บ้านทรงไทยแจ้งวัฒนะรอไฮโซลูกนัทเนี่ยนำเงินสิบล้านบาทมาวางตามที่ท้ากันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาคุณไฮโซลูกนัทเดินทางมาถึงครับ และได้มีการอัปเดตรูปภาพลงบนโซเชียลว่ากำลังไปหาที่นั่นมีข้าวกินไหมยังไม่ได้กินข้าวนี่คือคุณไฮโซลูกนัทโพสต์นะครับพร้อมกับโพสต์รูปเช็คเงินสดมูลค่ากว่าสิบล้านบาทพร้อมเซ็นชื่อกำกับและเขียนชื่อผู้รับเงินคือนายสิระเจนจาคะ ผลปรากฏว่าพอเดินทางไปถึงครับทั้งสองเนี่ยได้เจอกันซึ่งนายสิระเนี่ยแสดงความไม่พอใจทันทีครับเพราะว่าคุณไฮโซลูกนัทเนี่ยนำเช็คมาแทนเงินสดจึงไม่ยอมรับข้อตกลงเดิมพันที่ได้ตกลงกันไว้นะครับซึ่งนายสิระกล่าวนะครับว่าตนเนี่ยเป็นคนรักษาคำพูดในการชวนทำบุญไม่ใช่การเดิมพันจะทำบุญมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงตาของนายธนัท แต่ข้อตกลงที่นายธนัทท้าตนกลับมาว่า พบตนแค่เช็คจำนวนสิบล้านทั้งๆที่ท้าตนว่าจะวางด้วยเงินสดสิบล้าน ตนไม่ใช่เพื่อนเล่นของนายธนัททำแบบนี้ทำให้ตนเสียเวลาทำงานตนไม่ขอรับเช็คแบบนี้เพราะมีราคาเพียงแค่สิบบาทในการซื้อสมุดเช็ค คุณสิระไม่ยอมรับเงินสิบล้านจากไฮโซลูกนัทนะครับอ้างว่าเป็นเช็คไม่ต้องการเช็คต้องการเป็นเงินสดมาใส่ในพานนะครับซึ่งคุณไฮโซลูกนัทเนี่ยก็ฉีกเช็คเนี่ยต่อหน้าสื่อมวลชนเลยนะครับถือว่าการตกลงเนี่ยเป็นโมฆะนะครับเนื่องจากว่าคุณสิระไม่ยอมรับข้อตกลง โดยอ้างว่าไฮโซลูกนัทเนี่ยนำเช็คมาไม่ได้นำเงินสดมาส่วนคุณลูกนัทก็บอกว่าเช็คนี้นำไปขึ้นเงินกับธนาคารก็ได้เงินสิบล้านบาทนะครับคุณสิระก็บอกว่าไม่ยอมเสียเวลาทำมาหากินมากนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดของไฮโซลูกนัทและสสสิระเจนจาคะครับข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ